แนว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  สวัสดีเพื่อนๆ FIFA Online สามทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มีแพ็คพิเศษมาเปิดอีกแล้วครับ เป็นแพ็คที่ได้จาก มือถือนะครับสำหรับการเล่นมือถือครับ มันคือ กล่องนักเตะพิเศษเบสห้าสิบนะครับ ระดับบวกสามถึงบวกหก ทั้งจำนวนทั้งสิ้นสามใบด้วยกันนะครับ คือ มันทำอะไรได้ใช่ไหมครับ นี่ครับ พอเราเปิดปุ๊บมันจะสุ่มปีก่อนครับ ว่าจะได้รับนักเตะในปีไหนนะครับ ไอ้ที่แพงๆก็ ปีสีฟ้าครับ สีฟ้านี่ครับ สิบสี่ ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ ไอ้ที่ถูกถูกก็คือเนี่ยครับ หนึ่งหก ไอ้พี่หนึ่งหกครับ เออปีหาอะไรช่างมันเถอะครับ ศูนย์แปดนี่ครับ ถูกแน่นอน หนึ่งสี่สีทอง แพงอยู่นะครับ เอาเป็นว่าไปกันเลยดีกว่า เสียเวลา จัดไปอย่าให้เสียครับ สิบยูครับ จัดไปอย่าให้เสีย สิบสี่ อันนี้แหละครับ แพงครับ แม่งขั้นต่ำนี่ ห้าสิบเอ็ม นะครับ ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ครับ มาเริ่มจากอันถูกก่อนนะครับ เริ่มจาก สิบ ยู ครับ ไป อืม อืม มันก็ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ ไม่แย่ เพราะว่าเสีย เงินไปน่าจะ ประมาณ สามสิบ เอ็ม ครับ สามสิบ เอ็ม ในมือถือประมาณนี้ครับ ได้มาตัวแรก สิบ เอ็ม ครับ ดีใจครับ ศูนย์หก ครับ มาครับ เมสซี่ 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 เมส เมสซี่ สาม มึงได้ลูนี่ กูจะเอาเมสซี่ มึงให้ลูนี่ วันนี้เพิ่งได้บวกห้ามานะครับ ลูนี่ ปีนี้เลย ไม่ไหว ไม่ไหว อันนี้แหละครับ ต้องเอาให้กลางดาวนะครับ กลางดาวที่สุดครับ เวลาคลิกนะครับ คลิกรัวๆไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม อือหือ แม่ง ถูกที่สุดในของแพง เอ็มเวอร์ลตินะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมง ยี่สิบเอ็ด ล้าน สรุปวันนี้ก็ได้ไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านนะครับ ทุน สามสิบ ล้าน แต่ว่าได้เงินเพิ่มอีก สามสิบ ล้านนะครับ เอ๊ะ หรือว่าผมใช้จำลองลีกวะ ผมจำไม่ได้ เออ เหมือนจะเป็นจำลองลีก เก้าร้อย อันนะครับ เสียจำลองลีก เก้าร้อย อันนี้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เอ็ม ครับ ก็โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับ ไม่เจ๊งมากครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้อง ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ